มันๆหน่อย <laughs> คือแบบว่าสุกแน่บ่สุกแน่นะ
เดี๋ยวผมก็ซื้อคนมาใส่
ใหญ่ๆน่ะก็เอิ้นมันมันเผาเฮ็ดเฮ็ดคอนบนบ้านเฮา
ไว้ก้อย ได้บอก นะคะเดี๋ยว ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนนะจ๊ะมาพบมาพอกับสองสาวลาวมะนาวส้มนะพี่น้องวันนี้มะนาว หยุดงาน หาซื้อหน่อไม้ มาแกงกินกันสี่สาวลาวเฮา หน่อไม้พี่น้องโคนหาสิบบาท โคนหาสิบบาท ปอกแล้วก็แกง เพราะว่า หมู่สามคนนะ เพิ่นบ่ได้หยุดงานมะนาวหยุดงานแล้วก็ไปหาซื้อหน่อไม้มาแกงกินน้ำเดียวกัน ใส่เห็ดนำได้พี่น้องใส่เห็ดใส่หอนนำ พี่น้องงามๆได้หน่อไม้ หม้อไฟ หน่อไม้ หน่อไม้ แล้วก็ อีหยังน้อ ผักยอดหมักบวบ ผักขะแยง ใส่แกงหน่อไม้ หอมหอมมากเลย อันนี้มะไฟมะไฟมะไฟ ปอกหน่อไม้แกงปอกหน่อไม้แกงจ้า อืม แกะสีแล้วแหละจ้า ปอกอีกครึ่ง ซื้อหน่อไม้มาแกงนะจ๊ะ ซื้อหน่อไม้ซื้อเครื่องเหมือดมาแกงหน่อไม้ในรอบสองเดือน ที่มาอยู่ไทยในรอบสองเดือนกินแกงหน่อไม้ บ่ได้กินแกงหน่อไม้มาสองเดือนแล้วเกือบลงแดง หมู่สามคนเนาะ เพิ่นกะเฮ็ดงานอยู่มื้อนี้มะนาวหยุดจ้ะพี่น้อง มะนาวหยุดหยุดงาน หาซื้อหน่อไม้มาแกงหมู่เฮ็ดงานแกงแล้วก็กินกับหมู่สี่คน สี่คนเฮาเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะ งามแฮงหน่อไม้ ออกเสร็จแล้วแล้วก็ไปต้มเนาะพี่น้องไปต้มเนาะ ต้มแกงงามๆหม้อนี่สิหมก หม้อนี่ก็แกง สองเมนู แกงหน่อไม้ ใส่ยะนาง
ยังไม่ บวบ เออเพื่อนอย่างเออ
แซ่บแซ่บบ่เห็นบ่มีผักกะแหยงยังบ่เห็นเห็นแต่ส่ำนี้ยะนางก็ตอนแรกก็บ่เห็นไปแล้วเห็นออกมาอ้า
จะมาเฮ็ดคอน
บ่บ่มักหางใส่เห็นก็เลยซื้อมาใส่
เฮ้ยคมมันกับ มันมัน
เห็ดขมก็ก็ซื้อ
เฮ็ดนั่นน่ะ
เห็ดขมถุงห้าสิบบาท
เฮ็ดอัน
เนื้อคมกับซื้อคนมาใส่
ใหญ่ๆน่ะก็เอิ้นมันมันเผาเฮ็ดเฮ็ดคอน
ไว้ก้อย
เนื้อคมจะแก่หน่อยกับเจ๊เพื่อนนะ
ไปก้อย
จะตำมาเถอะเฮ็ดคอนขาว
ฉันมักก้อย
เฮ็ดบดบานเอา
แซ่บบ่ คือหน้าขาวเด้อ <laughs> แซ่บแห้งหิวข้าว
ทีนี้จ้าก้อยเหมือนอย่างมากมันถือในราคาอาหาร
ดูจะไปเอ๋ไทยเวเจน้ำตก อาหารมันสิแบบนี้แต่เนาะแม่
สมมติประมาณแล้วล่ะ
บอกเพื่อนคนจะขออัด
สมมติแล้วรับมาสามหมื่นสี่หมื่น
เก่งแหละ เออ บอกเพื่อนคน
สมมติแล้วรับมาสามหมื่น
เวลาข้าวมันต้อง
แล้วมาจ่ายมันใหญ่ได้สองหมื่นแบบนี้นะ
กินบ่เป็นเลยกินได้ดอก
มันแข็ง
โอ้ยแพงเหรอ
ออกมันๆหน่อยหนึงข้าวก็ได้ <laughs> กินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วจังรู้สึกว่าข้าวออกสีมันๆเพราะว่าหิวตอนกินตอนแรกหิวได้เลยบ่รู้สึกหยัง
บ่ กันหลังหูกูจองผิดกว่า
ก็บ่รู้สึกหยังเลยกันใกล้สิอิ่มจังรู้ว่าเออออกสีมัน
กันหลังว่าแซมน้ำขาวนี่กับปานนี้ขาวแข็ง
ๆมันออกสีมันๆเนาะ
อ่อนแต่อ่อนแบบแข็งอ่ะ
อืม
อ่อนเคยเยอะ
ออกมันๆหน่อย <laughs> คือแบบว่าสุกแน่บ่สุกแน่นะ แม่ง
บอกคนบอ
ในรอบสองเดือนกินแกงหน่อไม้เกือบลงแดง <laughs> คือ
เบิดจ้ะ
หิวเนื้อไหม้
บวงเนี่ยว่าจะได้มากินไหม
เออกินโลด
แน่เมืองแน่เมือง
อิ่มละ กิโลอิ่มแล้วก็อิ่มแล้วเนาะ
บ่สู้นะ เป็นมาดิ
เห็นสายก็เห็นอัน เอาหน่อไม้มาถอว่าแล่นใส่กันตอนหัวขวัญน่ะ หัวก็หัวตี
คือแต่แล้วก็กินอย่างที่ตัวให้มัน
มันกินน้อยเดียวนึงไม่พี่ตัวจ้างเป็นนะ กินของบะลง จะตายแล้วแหละ ตายแล้วแหละ
เพราะว่าคนอย่างมันอย่างหลายๆคนเอาไกล
คุณมาก็เหมือนเขียนตัวจะตัวเอง
โอ้
เออมักเออ
ก็ว่าอยู่ข่อยของข่อยสองอันน่ะ
ก็มักแบบเดียวกัน
ได้น้อยเดียว
มาแก่ๆยังมาแก่ๆก่อใหม่กันมาแก่ๆ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมจ้ากราบสวัสดีสบายดีจ้า